กาลเวลาผันเปลี่ยนเวียนบรรจบ ถึงคราครบวันเกษียณเกษมศรี จากวันเก่าเคยเคี่ยวเข็ญบำเพ็ญดี สู่วันที่ต้องพักผ่อนจรจำลา เรือรับจ้างจำวางพายคลายเหนื่อยหนัก ภาระหลักการสร้างคนทนฟันฝ่า ขอเพียงให้ศิษย์ตัวน้อยได้พึ่งพา พบทางสุขอุดมค่าพัฒนาชน ด้วยคุณงามความดีที่สั่งสม น่านิยมชูเชิดประเสริฐผล น่านเขตหนึ่งจึงนัดน้อมพร้อมพรักพล มุทิตากล่อมกมลโดนไมตรี ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิสา ปวงเทวาป้องพิทักษ์เป็นสักขี คุ้มครองภัยให้ไร้ทุกข์สุขทวี ทรัพย์มากมีนับเนื่องเฟื่องนิรันดร์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ครบกำหนดเกษียณอายุราชการสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง นายสมคิดการบุญนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง นายมงคลเมธาพันธ์นักวิชาการศึกษาชำนาญการสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง นางมุกดาจองกว้างเจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงานสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง นายอาคมกุลสุรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำครกใหม่ นายอภินันท์บุญเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้าม นายสถิตดีศรีใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาซาว นายเจนดีศรีใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถืมตอง นายกฤษฎีบุญศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหมอ นางณัฐมนเรือนแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านดู่ใต้ นายประเสริฐมโนชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ นายธวัชชัยแต้กุลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำแก่นกลาง นายภูวนาถทาตาลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงตึ๊ด นางกุลยาพรขันท่าวงวัฒนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชานุบาล นางพิมพ์กุลวงศิริบวรกุลครูโรงเรียนบ้านนวราช นางจีราวัลย์วัยประพีครูโรงเรียนบ้านป่าคา นางลำเทียนอุตมา ครูโรงเรียนบ้านม่วงเจริญราษฎร์ นางกัลยาฤทธินนท์ครูโรงเรียนบ้านเชียงยืน นายทรงยศศิวศินประสาท ครูโรงเรียนบ้านเรือง นางทินธนาทิพย์บุญศรี ครูโรงเรียนบ้านถืมตอง นางสายศิลป์บุญเรืองศักดิ์ ครูโรงเรียนบ้านน้ำโค้ง นางสมคิดอุดขาว ครูโรงเรียนบ้านห้วยละเบ้ายา นางพิชาพัฒน์สิริพัชรเศรษฐ์ ครูโรงเรียนบ้านดอนสีเสริมกสิกร นางยุพินจิตตวงศ์ครูโรงเรียนบ้านดอนสีเสริมกสิกร นางสายสุนีรักษาพล ครูโรงเรียนบ้านดอนสีเสริมกสิกร นางบานเย็นสิทธิยศ ครูโรงเรียนบ้านดอนสีเสริมกสิกร นางพันธรีพิธาทอง ครูโรงเรียนราชานุบาล นางจันเพ็ญธนภาสี ครูโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร นางอัมพรสุริยะ ครูโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร นางกรองการจันทรกำธร ครูโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร นายชาวกาบคำ ครูโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร นางสุรีพรชัยวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านปงสนุก นางสาวอัจฉริยาพรกรมธนา ครูโรงเรียนตาลชุมศึกษาลัย นางสุดาสารถ้อย ครูโรงเรียนบ้านป่าสัก นางดวงเดือนพรหมเทพ ครูโรงเรียนจอมจันทร์วิทยาคาร นางลำดวนพิบูล ครูโรงเรียนจอมจันทร์วิทยาคาร นางสุรีแก้วด้วง ครูโรงเรียนบ้านขึ่งงามมงคล นางสาวลัดดาขันธยศ ครูโรงเรียนทุ่งสีทอง นางบุญแต้มดวงตา ครูโรงเรียนทุ่งสีทอง นางอรุณจันทร์คำเรือง ครูโรงเรียนทุ่งสีทอง นายอารามภูเขียว ครูโรงเรียนภูเข่งพัฒนา นางทับทิมปันมิตร ครูโรงเรียนบ้านอ่ายนาผา นางกัลยาขันธสร ครูโรงเรียนบ้านพะเยา นางจุลาภรณ์เขื่อนเพชร ครูโรงเรียนบ้านท่ามงคล นายประสาทศรีมา ครูโรงเรียนบ้านท่ามงคล นางสาวลำยวนใจแปง ครูโรงเรียนบ้านฝั่งหมิ่น นางอารุณีบัตรปัน ครูโรงเรียนริมฝั่งวาวิทยา นายบุญนำมาเจริญ ครูโรงเรียนบ้านน้ำมวบ นายสมชายวังคชาพร ครูโรงเรียนบ้านน้ำมวบ นางรัตนาพรสิทธิสาร ครูโรงเรียนบ้านซ่านนาหนองใหม่ นางอัมพันธ์ใจยศ ครูโรงเรียนบ้านนาเหลืองชัยราม นายสัมพันธ์ธีรประพฤติ ครูโรงเรียนบ้านบ่อหอย นางสุรัตน์ละพรหม ครูโรงเรียนบ้านนาราบ จุลเกษตรศึกษาคาร นางกมลวานสอนรบศึก ครูโรงเรียนบ้านนาราบ จุลเกษตรศึกษาคาร นายชรินทร์มหายศนันท์ ครูโรงเรียนบ้านเชียงของ นางขวัญใจคุดพฤกษ์ ครูโรงเรียนบ้านใหม่ นางครองพันธ์พวงพุทธ ครูโรงเรียนบ้านหัวเมือง นายพิทักษ์รัตน้ำหิน ครูโรงเรียนบ้านหัวเมือง นางสมควรใจจันทร์ ครูโรงเรียนบ้านสถาน นางโสภาชัยวุฒิ ครูโรงเรียนบ้านสถาน นางศรีนวลปันธา ครูโรงเรียนบ้านนา นางอัชราวันเขื่อนคำ ครูโรงเรียนบ้านนา นายนิโรธแก้วกันทา ครูโรงเรียนชุมชนบ้านอ้อย นางศศิภาพิชัยวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านนาไค นายนพฤทธิ์จันผง ครูโรงเรียนบ้านสันทะ นายเครียบพรหมฟั่น ครูโรงเรียนบ้านทับม่าน นายณรงค์ชัยธมาศ ครูโรงเรียนบ้านเชตวัน นายพุทธิพงษ์ยาท้วม ครูโรงเรียนประกิตเวชศักดิ์ นางรัชดาพรสุทธิบุตร ครูโรงเรียนบ้านพรม นางสุริพร ยามานะ ครูโรงเรียนบ้านพรม นางเพ็ญนภาจงสุดสันติกุล ครูโรงเรียนบ้านกิ่วน้ำ นางนวรัตน์ชัยนนถี ครูโรงเรียนบ้านน้ำพาง นางนลินรัตน์อุปถัมภ์ ครูโรงเรียนบ้านเป้า นางวราพรธนปัตย์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อแก้ว นางสุนันท์ขัดเงางาม ครูโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อแก้ว นางสุธิดาสวิง ครูโรงเรียนบ้านปิงหลวง นางวันเพ็ญจินะแปง ครูโรงเรียนบ้านน้ำอูน นายยอดยิ่งจินะแปง ครูโรงเรียนบ้านน้ำอูน นางจำปีวงเทพ ครูโรงเรียนป่าแลวหลวงวิทยา นางจันเพ็ญจิตอารี ครูโรงเรียนบ้านโป่งคำ นายตินภพจินตเกตกรรม ครูโรงเรียนบ้านป่าแดด นายประคองดีกันลา ครูโรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนือ นางสมลักษ์กิวัฒนา ครูโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นายอนันต์สายสูง ครูโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นางนวลละอองชอบธรรม ครูโรงเรียนบ้านม่วงใหม่ นางสังเวียนอินรำ ครูโรงเรียนบ้านม่วงใหม่ นางอารีรังสียารม ครูโรงเรียนบ้านหัวนา นางวลัยพรสุริยศ ครูโรงเรียนบ้านน้ำครกใหม่ นายบุญช่วยเกิดชัย ครูโรงเรียนบ้านถืมตอง นางนงลักษณ์มโนชัย ครูโรงเรียนบ้านดอนชัย นางสุพินเสนสุวรรณกุล ครูโรงเรียนบ้านนาไล นายสุรชัยมหายศนันท์ ครูโรงเรียนบ้านห้วยน้ำอุ่น นางละเอียดนันตา ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนาคา นายชาลีดวงตาดำ ครูโรงเรียนบ้านดอนไหลทุ่ง นางบำเพ็ญธนาสนิทกุล ครูโรงเรียนบ้านคำเรือง นางวันนาสมประเสริฐ ครูโรงเรียนบ้านหาดเค็ด นายเติมศักดิ์แสนทะเรศวร ช่างไม้สี่ โรงเรียนบ้านบ่อหอย นายจำเริญปงสนิท ช่างไม้สี่ โรงเรียนบ้านนากอก นายสะอาดอิสระ ช่างไฟฟ้าสี่ โรงเรียนบ้านซ่านนาหนองใหม่ และนางสมศรีสะคำ พนักงานราชการ โรงเรียนชุมชนบ้านดู่ใต้